สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กันในเกม Minecraft กันค่ะ วันนี้เราก็ต้องย้ายถิ่นฐานอีกเช่นเคย เพราะว่ามันมีเสียงซอมบี้มาอยู่ข้างๆหูอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเลย ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีอ่าเลขห้า เราเกิดวันที่ห้า โอเค เดี๋ยวเราย้ายถิ่นฐานมาเรื่อยๆ แล้วก็ เป็นอย่างที่ผู้ชมท่านผู้ชมทุกท่านเห็นแล้วแหละ เดี๋ยวเราลืมเอาขวานมา โอ้ ไม่เฟี้ยวเลย กะจะตัดไม้ซะหน่อย โอเค เดี๋ยวเราก็ มีแค่เนี้ย โอเค ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่มีอ่ะ เราได้ซีดมาสองอันก็ ปลูกปลูกไปนะ อ้าวอันนึง ฮะอ๋อ เดี๋ยวนะ ทางกลับบ้านของเราทางโน้นใช่ไหม ทำไมมันมีแต่ไม้เบิร์ดอ่ะ ต้องเคลียร์พื้นที่หน่อยละ เป็นการฟาร์มไม้ไปในตัวนะคะท่านผู้ชม ฟาร์มไม้ นี่ค่ะ แล้วก็ ตัดไปเรื่อยๆค่ะ ฟาร์มไม้ในป่า ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรดีอะ ตัดไม้ในป่า ตัดไม้ทำลายป่าไหม เรายังได้ยินเสียงอยู่นะ ซอมบี้อะ ไม่ใช่แบบโผล่มาข้างหลังนะ ไม่มีเหรอ เออ ไม่มีหรอก เดี๋ยวนะ แล้วซีดที่เราแบบ เก็บมา ทำไมเราได้แค่สองอันนะ เราไม่ชอบเลขสองอะ ทำไมไม่ได้สามอันบ้างอะ ขุดทรายไปด้วยเอาไปทำกระจกอะเผื่อเราเพราะว่านี่จะเป็นที่ที่เราจะสร้างบ้านจริงๆละ อืม กระจกสิบหกอัน โอเค easy บอกได้เลยว่า easy ครับผม คุ้นๆไหมคำนี้ อ๋อโอเค หูฝาดมั้ง โอเค เรารู้สึก เนี่ย ได้ยินเสียงแบบ monster เพื่อนๆได้ยินไหมคะ ได้ยินกดไลค์ ถ้า ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้ยินล่ะ ก็คอมเมนต์ ไม่ได้ยินก็คอมเมนต์ว่าไม่ได้ยิน อย่างนั้นแหละ โอเค อันนี้เราต้องการหินค่อนข้างเยอะนะ ก็ขุดไปอย่างนี้ เป็นบ้านชั่วคราวค่ะ มันจะเป็นที่พักระหว่างที่เราสร้างบ้านนะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะเพียงพอเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ยังต้องไปสร้างอะไรอีกมันนานนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะเพียงพอไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ